อันไหนดี
ยังเลือกไม่ได้อีกเหรอครับ
โถ่เอ้ยอันไหนมันก็เหมาะกับเนซึโกะจังทั้งนั้นเลยนี่นา อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็สวยเอาไหนดีวะเฮ้ย
ผมว่าคุณเซนิสึเลือกอันไหนให้มันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละครับ
จะบอกอะไรให้นะโชอิจิคุงเขาเรียกว่าใส่ใจต่างหากล่ะคนเราก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีและเหมาะสมให้กับคนที่ชอบอยู่แล้วนี่นา แล้วก็เวลาเขาใช้ของที่เราตั้งใจให้ก็น่าดีใจออกไม่คิดแบบนั้นเหรอ ไหนที่สุดก็ได้สักที
คุณเซอิสึ
<laughs> หรอ
ผมมีของจะให้ครับ
อะไรอ่ะ
เชือกผูกผมนะครับ ผมคิดว่ามันเหมาะกับคุณเซอิสึดี ผมก็เลยซื้อมาให้นะครับ พอลองคิดสิ่งที่คุณเซอิสึพูดแล้ว ผมก็ว่ามันน่าจะดีจริงๆ ถ้าคนที่เราชอบ ใส่ของที่เราให้ เพราะงั้นคุณเซอิสึ ใช้เชือกผูกผมอันนี้บ้างก็ดีนะครับ
อย่าเอาสิ่งที่ฉันสอนมาเล่นกับฉันสิไฟ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ทุบ
ก็คุณเซอิสึพูดเองนี่นา
ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันโถ่เอ้ยลืมที่ฉันพูดไปซะ
อ้าวเหมาะจริงๆด้วยนะครับ
อี